สวัสดีทุกท่านนะครับ ข้างหลังผมคือป้ายหมู่บ้านโอฬารในซอยเอกชัย 83 นะตรงเข้ามาเรื่อยๆเลี้ยวซ้ายแล้วท่านจะเจอหมู่บ้านนี้ ผมจะพาท่านมาดูหมูกรอบที่ผมคิดว่าอร่อยที่สุดในชีวิตผมและผมกินไปทั่วที่ทั่วไทยแหละ แต่เจ้านี้ผมย้ำอร่อยที่สุดตั้งแต่ผมเคยกินมานะคะเอกชัย 83 นี่หมู่บ้านนะ เพราะมี FC หลายท่านบอกว่ามาแล้วหาไม่เจอ นะ นี่เห็นป้ายหมู่บ้านโอฬารป่ะแล้วท่านจะเห็นนี่ เกาเหลาหมูกรอบ by เบื๊อกเดอะโกส ไม่ต้องงงทำไมถึงมีโลโก้ของ The Ghost Radio ของพี่แจ๊คเขานะฮะคือคุณเบื๊อกเป็นนักเล่าหนึ่งในนักเล่าในตำนานเลยนะครับแล้วก็ได้รับอนุญาตใช้โลโก้ของ The Ghost Radio เราได้ก็เลยเป็น เบื๊อก The Ghost นั่นเองตามผมมานะเห็นป้ายปุ๊บมาเลย ผมทำให้แล้วอย่างนี้ท่านไม่มีหลงมาเจอแน่นอนนะครับตรงเข้ามา ตรงเข้าไปให้สุดนะ ท่านจะเห็นศาลพระภูมิของหมู่บ้าน นะ เนี่ย ตรงเข้าไปจนเจอศาลพระภูมิ นะครับ ที่จอดรถเราจอดแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอกนะว่างตรงไหนก็จอดกินข้าว คุณคงไม่กินข้าวถึง3 ชั่วโมงหรอก <laughs> นะ ตรงไปเรื่อยๆจนเจอศาลพระภูมินะครับ ว่างตรงไหนหาที่จอดได้เลยนะแป๊บเดียวนะครับเสร็จแล้วเนี่ย ร้านของเขาอยู่ตรงศาลพระภูมิเปล่าไม่ใช่นะ เนี่ยที่โล่งๆอะไรเนี่ยจอดได้จอดนะครับเสร็จแล้วท่านเลี้ยวซ้ายเข้าไปมองไปทางซ้ายมือ นะท่านจะเจอป้ายเกาเหลาหมูกรอบ by เบื๊อกเดอะโกส หมู่บ้านโอฬารเอกชัย 83 ผมพูดไม่ผิดนะถ้าผมมาทำอยากให้ขนาดนี้ท่านหลงท่านหาไม่เจออีกไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว <laughs> นะก็สั่งไรเดอร์กินเอานะฮะ นี่เลย จอดว่างตรงไหนจอดเสร็จแล้วท่านเข้ามากินในร้านได้เลยนะผมหิวแล้วด้วยเข้าไปดูข้างในกันนะว่าผมสั่งอะไรไว้ซึ่งเป็นเมนูที่ผมชอบทั้งนั้นเลยตามผมมา สวัสดีคุณเบือครับ กอหญ้าอยู่ข้างในวันนี้กอหญ้าหยุดนะฮะ นี่ ผมย้ำนะครับเกาเหลาหมูกรอบ by เบื๊อกเดอะโกสไม่มีสาขามีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นถ้ามีที่อื่นแปลว่ามั่วทิ่มนะมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับและอย่างหนึ่งนะท่านไม่มีเงินสดท่านสามารถสแกน QR Code Mobile Banking ได้อีกเช่นกันส่วนใครไม่สะดวกมาติดธุระฝนตกแดดออกท่านสั่งผ่าน Grab and Robinhood รอไรเดอร์วิ่งส่งหน้าบ้านท่านได้เลยไม่มีปัญหาสำหรับคนที่เกียจนะ <laughs> นะส่วนใครมากินที่ร้านก็ได้เลยน้ำดื่มนะครับแล้วก็ This is a Coke นะฮะส่วนเมนูมีอะไรบ้างดูผมเตรียมให้ท่านแล้วมีราคาบอกตามกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับ ผมก็เดินทางจากพระประแดงมากินถึงเนี่ยนะก็ของเขาอร่อยจริงอ่ะช่วยไม่ได้ <laughs> นะฮะ บนโต๊ะเรามีอะไรบ้าง นี่ คุณเบื้อกนี่อะไรนะครับเกาเหลาอะไรคุณเบื้อก
เกาเหลาหมูสามอย่าง
เกาเหลาหมู3อย่างอันนี้ห้ามพลาดกินแล้วคล่องคอสุดๆน้ำซุปกลมกล่อมได้ที่เพราะผมกินไปแล้ว1ชามนะครับก่อนเข้ารายการอันนี้คือ
หมูกรอบคั่วพริกเกลือ
หมูกรอบคั่วพริกเกลือสุดยอดมากส่วนเมนูที่ผมสุดยอดที่สุดและกินบ่อยที่สุดคือ
ข้าวผัดไข่ราดกะเพราหมูกรอบ
ข้าวผัดไข่ราดกะเพราหมูกรอบอันนี้อร่อยมากส่วนอันนี้จะเป็นหมูกรอบ2เวอร์ชั่นท่านชอบแบบนุ่ม ต้องเรียกว่านุ่มหรือนิ่มนะคุณเบื้อก
นุ่มครับ
นุ่มส่วนใครจะกรอบกรอบกรอบอย่างที่พี่แจ็คเดอะโกสก็เอาเลยเช่นกันส่วนอันนี้คือฝีมือกอย่าผมชอบมากอันนี้คือ
มาม่ากะเพราหมูกรอบ
มาม่ากะเพราหมูกรอบ บางคนอาจจะงงคุณเบื้อกไหนคุณเบื้อกเนี่ยเป็นนักเล่าในตำนานอีกท่านหนึ่งนะครับของ The Ghost Radio เราเลยกับเรื่องในตำนานคืออะไรนะคุณเบื้อก
ระลึกถึง9 ปี
ระลึกถึง9ปี คือผมบอกเลยขนาดผมเป็นคนที่จำอะไรไม่ค่อยได้แต่เรื่องนี้มันตาตึงอยู่ในใจผมมากเหตุการณ์อยู่ใกล้ๆกับพต.ของผมเลยใช่ไหมตอนนั้นผมเรียนที่พต.วิทยาลัยพาณิชยการเชตุพนนะอ่ะ ได้เวลากินแล้ว นะฝากไว้ด้วยนะครับผมบอกเลยนะ FC ที่เป็นผู้ฟังนะครับผมก็เป็น ชาว The Gang The Ghoster เหมือนกันนะครับผมชอบ หลายๆเรื่องของคุณเบื้อก็ไปลองย้อนฟังเอาได้แต่ระลึกถึง9ปีเรื่องนี้ระดับในตำนานจริงๆเอาฝากไว้ด้วยนะครับและนี่ก็คือ ผมบอกเลยติด1ใน10สุดยอดเมนูของผมก็คือหมูกรอบของคุณเบื้อกเดอะโกสแน่นอนผมย้ำอีกครั้งนะ เอกชัย83เท่านั้นไม่มีสาขาอยากจะกินต้องมาที่นี่ที่เดียวถ้ามีที่อื่นแปลว่ามั่วนิ่มนั่นเองเอาฝากด้วยครับกับของเมนูอร่อยๆในตำนานกับที่นี่นั่นเองนะฮะ ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้เลยนะและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมจบอยู่ที่นะครับร้านเกาเหลาหมูกรอบ by เบื้อกเดอะโกสหมู่บ้านโอฬารเอกชัย83นั่นเองนะครับนะ มีเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอเรื่องราวดีๆเด็ดๆลับๆแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้สวัสดีครับ โอ้ยสุดยอด